ไปสองไปไม่เป็น
จะห่อขนมค่ะ รอแป้งก่อนไส้เสร็จแล้ว
ว่าแม่น้ำแป้งอยู่ให้นั้นเปล่า
แป้งมาแล้วเรากำลังจะห่อแล้วค่ะ อย่างพร้อมแล้ว
ตกมาอีก
โรยพร้อม
มาแม่เพ่งเอามา
นี่ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ
เราจะลอยเอา
อร่อยอร่อย
อันแม่งนี่ก็จับไปบ่ขวาง
อ่ะจับมาแล้ว มันเบ็ดมันได้เราจับ
เอานั้นมาติดกันนะ
มันติดคน ไม่กระเองนะมันได้น้ำมัน
มันตั้งไม่ได้เนาะแต่เก่าแล้วเขาไอ้ตั้งตาตั้งได้
ไม่ ก็ลิ้นเสื้อได้
ไม่เขาจะโยนจะนี่ตูมลง เขาจะโยนตูมลงนี่
ใส่น้ำมัน ไม่ให้ติดใบตอง
มันละเมาไม่มัน
ไปจะนี่นะ
อ้าว
ตลาด
เอ็ดแล้วจ้ะ นั่นเองเขาว่าเอ็ดอยู่
มันละเป็น
แต่ว่าปกติเนี่ยครับคันที่นี่ก็ได้
มันอยู่
เขาเอ็ดเสร็จแล้วเขาจ้ำเสร็จต่อครับบอก
เอามันแล้วแต่สูตรเผยสูตรมันนะมะ
อันนั้นมันเมาโพดมันลึกปีล้ำโพดอันนั้นนะ
อ้าว
สรุปยังไม่ได้ สูตรใครสูตรมัน
สูตรไก่สูตรมันสูตรลอย
เอ็ดอยู่
โอ้ยเอ็ดมันมีกินน้ำด้วยนะ
วันละเลอะเอสเลอเด้
มันมีแม่นมันหมู
มันเดือดกับมันเหมือนกับของมันมันโอ้ ของมันหลาย
เอาถ้วยมาเออเขาฉาบไว้
นี่แปะซะนี่ครับ
ของว่ามัน
ยังสรุปกันไม่ได้ว่าใส่ น้ำมันกันยังไงไม่ให้ติดใบตอง
คือใช้มาหลายๆเลยนะคะ
จ้า
เอาถ้วยมาเขาเนี่ย
เสียงอะไรเสียงตกใคร
เอาถ้วยมาเขาใส่น้ำมันเนี่ย
เอาซึ่งมาได้แป๊บนี้แปะเสาซะนี่นะ
เอารอจะทำเลยให้สบาย
แน่
เขามีเท่าไหร่นะโคตรใหญ่มาให้โชว์
ย่าดอก โต๊ะของเขาของเขาเอ็ดของเขาไม่ต้องไป
ไปวิ่งกันละเอ็ดโลก
เอาสูตร สูตรใครสูตรมัน
ไปวิ่งแล้ว
สูตรลอยกระทง
เลยอันนั้นนะเขาลงลอยเลย
เอ้าก็เคยเอ็ดอยู่
เออ
แห้งดีกว่ามันตายเลยคน
มีมันแห้งดีกว่าห้ามไปทานนั่นเลอะจืดจืดว่ะบายกันจังเนี่ย
เออเอาตามสูตรเอาเลยนะ
นี่อันนี้ก็คือเดียวสองแล้ว
เป็นอันนี้เหรอ เอามาอีมันกระโตกนะเธอ
นี่
มันอืดครับกระโตกนะ
สองแล้วครับ
มันอยู่นะพูดถึง ซื้อหลายซื้ออยู่ซื้อหลาย คนละวานะ
อ๋อ
พระเจ้าสั่งเท่ากับใครเสนอ
ขนม
นั้น
นมสาวขนมจก
ลงตัวแล้วค่ะ เอาช้อนตักใส่ก็
กินอยู่
ทำบริเซอร์แบบนี้
เอาเชื่อโทษไม่เฮาไม่ได้ประตู
เออเสือโทยเอาน้ำมันนะเสือโทย
แค่สูไม่เชื่อนะ
เรามาโทษ
หม้อก็มีได้ไห่ก็มีได้
มีได้อันเชื่อนะ
มีนั่นเสือเธอซึ่งโลก
จะมาจึ้งนะเขานึ่งป่าอยู่
อ่า
มีเข้าใจ
มี
เข้าใจแล้วบอก กันเว้าแล้ว เห็นไม่ได้ก็ชื่อกับข้านึ่งป่า
เชื่อแล้วละนึ่งไปเลยเนาะไหว
เอาไป
มีแม่ได้หลายอันอยู่บ่ซึ่ง
จักแล้ว
ไปส่ง
ได้กันว่ากันว่า
มีของเขานะไหม
เอาเสื้อโถ้ยเสเห็ดสูไม่ลอยเลย
ไปมาโทษมาอาจารย์มาไป
เอาโถ้ยมา
เฮ็ดจะต่อ
เจอใจไปเอาไว้
ช่วยกันห่อขนม ไปทำบุญพรุ่งนี้
นี่ก็โต้ไว้ก่อนก็ได้ ที่นี่จานเม้นก็ดี อันนี้เป็นพ่อเนาะ